สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการสาธิตการตั้งค่าหน่วยความจำนะครับ เพื่อให้ตัว Memory Card สามสิบสอง จิกที่อยู่ข้างในทำงานนะครับ บันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ขั้นตอนแรกเมื่อลูกค้าเชื่อมต่อกล้องเสร็จแล้ว ให้เลือกกดตรงสามปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมาที่การตั้งค่า นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่การถ่ายการตั้งค่าวิดีโอ แล้วก็เลือกการ์ดตรงนี้จะต้องทำการ format ก่อนนะครับ ให้ทำการ format แน่นอนนะครับ รอการ์ดถูก format จนเรียบร้อยนะครับ ตัวกล้องความจำนี้ก็จะพร้อมใช้งาน นี่นะครับ วิธีการในการบันทึกนี่นะครับ กระทำประสบความสำเร็จ อันนี้ให้เราเลือกมาที่ ที เอฟ Switch บันทึกนะครับ ตอนนี้กล้องก็จะพร้อมบันทึกเหตุการณ์ วิธีการในการดูย้อนหลังนะฮะ นี่ครับ เข้ามาที่ตัวกล้อง นี่นะครับ กดฉายบางตอนใหม่นะครับ นี่นะ สามารถที่จะมาดูเหตุการณ์ย้อนหลังในตรงนี้ได้เลย อย่างอันนี้ก็คือวันที่ สิบสาม ครับ เดือนหนึ่งมกรานะครับ ถ้าย้อนไปดูวันอื่นก่อนหน้านี้ก็กด สิบสอง สิบเอ็ด ตรงนี้จะยังไม่มีความจำนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำการบันทึก